เฮ้ยขี้เกียจจังเลย ดีล่ะมาเริ่มกันเลย ข้าชื่อว่าหยางไค่เป็นศิษย์ฝึกหัดแห่งหอประลองยุทธหลิวเซียว ข้าเริ่มฝึกฝนอยู่ที่นี่เมื่อ3 ปีก่อนแต่ข้าเพิ่งจะอยู่ในระดับกายาเริงอารมณ์ขั้นที่3เท่านั้น ใน3 ปีการเข้าถึงระดับกายาเริงอารมณ์ในขั้นที่3นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วมันช่างน่าสมเพชยิ่งนัก ศิษย์คนอื่นๆที่เข้ามาในเวลาเดียวกันกับข้าต่างก้าวข้ามระดับที่ข้าอยู่ไปหมดแล้วและได้ไปอยู่ในสำนักที่มีชื่อเสียงต่างๆนี่ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรับงานทำความสะอาดพวกนี้เพื่อที่จะอยู่ฝึกที่นี่ต่อไป หอประลองยุทธหลิงเซี่ยวนี่พิเศษกว่าที่อื่นก็เพราะว่าเราศิษย์ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ที่นี่คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะสามารถอยู่ต่อไปได้ ผู้อ่อนแอจะถูกกำจัดกฎหมายที่เข้มงวดถูกนำมาใช้ได้อย่างไร้ที่ตินานหลายปีแล้ว หากสำนักอื่นๆยังคงมองเห็นมิตรภาพของพี่น้องมิตรสหายอยู่บ้างแต่ที่แห่งนี้ไม่มีคำว่ามิตรภาพ หากเจ้าต้องการที่จะไต่ขึ้นไปในระดับสูงเจ้าก็ควรก้าวขึ้นไปบนไหล่ของพี่น้องสานุศิษย์ของเจ้าเพื่อฝึกฝนและเหยียดย่ำบนกองเลือดของพวกเขา หอประลองยุทธหลิงเซี่ยวมีกฎอยู่ว่าศิษย์ที่มีอายุต่ำกว่า14ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพวกเขาจะต้องฝึก3 ปีเพื่อทำการทดสอบ ภายในระยะเวลา3 ปีเจ้าจะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่จากสำนักหลิงเซี่ยวเพื่อให้ศิษย์มุ่งเน้นการฝึกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าหากสามารถฝึกยุทธจนก้าวผ่านระดับกายาเริงอารมณ์ขั้นที่3จะสามารถก้าวไปสู่สำนักหรือนิกายที่ยิ่งใหญ่และเข้าไปเป็นศิษย์ของนิกายนั้นๆได้ เพื่อให้ยอดฝีมือเหล่านั้นสอนวิชายุทธที่แข็งแกร่งให้แก่พวกเขา แต่สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเขาคนนั้นจะถูกขับออกจากสำนักหรือไม่ก็ถูกลดระดับไปเป็นศิษย์ฝึกหัด หอประลองยุทธหลิงเซี่ยวมีศิษย์ทั้งหมด 3,000 คนแต่ศิษย์ฝึกหัดนั้นกลับมีไม่ถึง10 คน ความปลอดภัยไม่มีแม้จะพลาดมื้ออาหารหรือเหน็บหนาวก็ไม่มีใครมาสนใจ พวกเขาพยายามขับไล่ข้ามาหลายครั้งข้าจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นอีก มนุษย์เรามีชีวิตเพียงไม่กี่สิบปีเท่านั้นดังนั้นควรเลิกทำสิ่งที่ไร้สาระและมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จเพียงเท่านั้น เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันอย่างไข่นี่วะ นั่นมันศิษย์ฝึกหัดอย่างไข่นี่ฮิฮิฮิวันนี้เขาก็ยังอยู่แค่บ่มเพาะร่างกายขั้น3 5 วันมาแล้วตั้งแต่เขาประลองครั้งสุดท้าย วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะท้าทายเขาอีกครั้งฮิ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 
เขาจะแพ้อีกครั้งแน่นอน นั่นไม่แฟร์สำหรับเขาเลย
ทำตัวตามสบายเลยไม่มีใครคิดจะหยุดเจ้าหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เขากำลังเข้าฌานงั้นเหรอ
นั่นเขานั่งลงทำไมกัน หยุดผลักข้าสักทีสิ
หยางไคข้าขอแนะนำให้เจ้าหยุดความพยายามของเจ้าเสีย อีกเดี๋ยวพวกเราจะรุมประชาทัณฑ์เจ้าเอง เพื่อประหยัดเวลาของทุกคนดีไหม เจ้าอยู่แค่การบ่มเพาะร่างกายขั้น3ยังไงซะ เจ้าก็แพ้อย่างแน่นอน
ใช่ใช่ใช่อย่างเคยโปรดพิจารณาความรู้สึกของพวกข้าด้วย พวกข้าไม่เหมือนกับเจ้าหรอกนะ หลังจากการต่อสู้พวกข้าจะต้องกลับไปฝึกฝนอีกนะ
เสียงระฆังตอนเช้า เสียงระฆังดัง9 ครั้งเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นจากตะวันตกวันใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเลือกข้าสิพี่หยางข้าสัญญาเลยว่าจะจบให้เร็วที่สุด เฮ้ยแกหลบไปซะเลือกข้าสิข้าขอแค่หมัดเดียวก็พอจะได้ประหยัดเวลาของทุกคนด้วย เลือกข้า
เลือกข้า
เลือกข้าดี
อย่างไข่เร็วเข้าเลือกสักคนสิโว้ย
<laughs> พี่น้องทุกท่านวันนี้ข้าได้รับเลือกดังนั้นโปรดอย่าโทษข้าเลยนะ
ชิโชคดีจริงๆไอ้เจ้าบ้านี่
ศิษย์ฝึกหัดหยางไค่ระดับการบ่มเพาะกายาเริงอารมณ์ขั้น3ศิษย์สามัญโจติงจวนระดับการบ่มเพาะกายาเริงอารมณ์ขั้น5ในหอประลองยุทธหลิงเซียวมีการจัดอันดับชั้นแตกต่างกันไปเป็นขั้นๆดังนี้ศิษย์ผู้แกร่งกล้าศิษย์ชั้นสูงศิษย์ชั้นกลางศิษย์สามัญศิษย์ฝึกหัด ศิษย์ผู้แก่งกล้าจะถูกเลือกจากศิษย์ชั้นสูงและจะกลายเป็นผู้สืบทอดรับศิษย์รุ่นต่อไปเข้าสำนักแห่งนี้เพื่อฝึกฝนวิชายุทธ โจติงจวนคือศิษย์สามัญนั่นหมายความว่าเขายังไม่ได้เป็นศิษย์ของสำนักใดๆ โปรดชี้แนะด้วยโปรดชี้แนะด้วย มาสามัญนี่มันกระบวนท่าทั่วไปเลยนี่ว่า เอ๋ แม่งเฮ้ยข้าติดกับซะแล้วแต่ก็ช่างแม่งเถอะเฮ้ย มัดของมันเร็วกว่าข้าก็จริงแต่ร่างกายของเขานั้นอ่อนแอมากข้าจึงล้มเขาได้ง่ายๆหากระดับของข้าไม่สูงกว่าเขาข้าน่าจะเป็นฝ่ายที่นอนอยู่บนพื้นนั้นแทน ศิษย์พี่หยางขอบคุณสำหรับชัยชนะ
นั่นเขาคิดว่าเขาชนะเหรอ
<laughs> ข้าว่าเขาไม่เคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับหยางไค่เลยสินะ น่าสนใจจริงๆ
ข้าไม่ชนะหรือข้าใช้แค่หมัดเดียวทำให้เขาล้มลงและข้าก็ชนะไม่ใช่หรือตามกฎของที่นี่เขาควรยอมแพ้เพราะเขาไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไป อีกรอบ ลูกเตะขากู้เหรอ เขายังมีแรงทำมันได้อีกเหรอเนี่ย อีกรอบ อีกรอบ อีกรอบ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าหยางไค่จะดื้อด้านขนาดนี้ ไม่ว่าประลองครั้งไหนๆเขาก็จะถูกทุบตีจนน่วม
ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้าประลองกับคนบ้าเช่นนี้ ฮิโย นี่เจ้าบ้าไปแล้วเหรอถ้าเจ้าไม่ยอมแพ้ตอนนี้เจ้าอาจจะต้องตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างไง ศิษย์ฝึกหัดอย่างไข้ท้าประลองศิษย์สามัญโจติงจวนโจติงจวนชนะการท้าประลอง ศิษย์หอจันทรามืดมิดแห่งหอประลองยุทธหลิงเซี่ยว หอจันทรามืดมิดอยู่ในการดูแลของสามผู้อาวุโสศิษย์ของที่นี่มีหน้าที่ในการจดบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงชัยชนะและความพ่ายแพ้ในระหว่างศิษย์ทั้งหมด ศิษย์ทุกคนไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับแต้มชนะและแต้มที่ได้รับศิษย์แห่งหอจันทรามืดมิดจะหลบซ่อนตัวและจดบันทึกข้อมูลทุกอย่างและสรุปแต้มต่างๆในทุกๆเดือนให้แก่ศิษย์ทุกคนในวันที่ 7 เดือน 5 เหยียงไข่อายุ 15 ปีท้าประลองครั้งที่ 147 พ่ายแพ้ หยางไค่ไม่เคยท้าประลองกับคนอื่นๆมีแต่ศิษย์จำนวน 147 คนที่ท้าประลองกับเขาอย่างหิวกระหาย หรือกล่าวได้ว่าเขาถูกท้าประลองทุกๆ 5 วันและการท้าประลองเช่นนี้มีผลต่อเนื่องยาวนานเป็นเวลากว่า 2 ปีแม้จะได้ลบการบันทึกและเพิ่มบรรทัดใหม่เพื่อเขียนบันทึกใหม่ สิ่งที่บันทึกไว้ทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้คือการท้าประลองของหยางไค่ทั้งหมด ซึ่งบันทึกตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันวันที่ไหนเดือนไหนและผลก็ปรากฏออกมาเป็นตัวหนังสือมีแต่คำว่าพ่ายแพ้
นี่เขาพ่ายแพ้ต่อเนื่องถึง 147 ครั้ง ไม่เคยมีประวัติเช่นนี้มาก่อนในศาลาชั้นสูง แพ้เยอะขนาดนี้เขาจึงโดนลดระดับไปเป็นศิษย์ฝึกหัดเพียงคนเดียวและสวัสดิการของเขาก็ถูกตัดขาดแล้วทำไมเขาถึงยังอยู่ที่นี่อีก บางทีเขาอาจจะเป็นชายที่โง่เขลาเอามากๆ
นี่ ข้าจำไม่ได้เลยว่าข้ามานอนใต้ต้นไม้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เอ๊ใครกันที่ลากข้ามานอนใต้ต้นไม้นี่นะ แบบนี้มันแปลกจริงๆลอยลาก โอ้ย โอ้ย ข้าถูกลากมาตรงนี้ทั้งๆที่บาดเจ็บอยู่ ทิ้งข้าไว้ที่นั่นซะยังดีกว่าทำให้ตอนนี้มันเจ็บมากขึ้นกว่าเดิมอีก เอ๊ะ นี่มัน ยาสมานโลหิต ยานี่มีค่าราคาถึง10 แต้มต่อให้ข้ากวาดพื้นทั้งเดือนก็หามาจ่ายไม่ได้ กลิ่นหอมนี่ ยาตัวนี้มีกลิ่นหอมด้วยเหรอ แม้จะไม่รู้ว่าใครที่ช่วยเหลือข้าอย่างข้าจะไม่มีวันลืมสิ่งนี้และจะตอบแทนเขาในอนาคต ยาสมานโลหิตมีประโยชน์ต่อการบาดเจ็บทั้งร่างกาย แต่ถ้าข้าเจือจางมันลงด้วยวิธีนี้จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ยาตัวนี้หาได้ยากเหลือเกิน ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากใช้มันอย่างประหยัดและระมัดระวัง